ทุกวันลุงดำหายมินและภรรยาจะนำพืชผักหลายชนิดจากสวนมาขายในตลาดเมืองนราธิวาสแต่เช้ามืด พืชผักปลอดสารพิษของลุงดำเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายต่ออย่างมาก ครอบครัวลุงดำมีเงินสดเข้าบ้านทุกวัน วันละนับพันบาท เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงของก็หมดด้วยเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพและคนปลูกมีความตั้งใจอย่างมาก ลุงดำเป็นเกษตรกรที่เหมือนกับเกษตรกรอีกหลายครอบครัวที่มีพื้นที่ทำการเกษตรอยู่ใกล้ๆพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ชีวิตเปลี่ยนไปจากผู้รับเหมาก่อสร้างที่มีหนี้สินติดตัวผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรโดยเริ่มจากเข้าไปอบรมและเรียนรู้การทำเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองเมื่อมีความรู้พอสมควรแล้วจึงได้นำรูปแบบและวิธีการที่ถูกหลักวิชาการใช้ในพื้นที่ของตนเอง
อันนี้ได้จากศูนย์เยอะเลยเพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้อะไรมั่งเราลองผิดลองถูกไปมั่งเสร็จแล้วก็ศูนย์พิกุลทองนี่เขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาส่งมาเป็นพี่เลี้ยงตลอด แม้แต่กระทั่งเดินท่อน้ำอะไรนี้เขาก็ต้องให้คำแนะนำทำลำพังเราเนี่ยเราก็เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปก็ไม่
สวนของลุงดำจึงสามารถปลูกพืชผักทุกอย่างที่ตลาดต้องการและส่งขายที่ตลาดสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ทุกวัน
เดือนนึงก็รวมๆแล้วมันก็หลายอย่างก็มาก็ อยู่ได้ คิดว่าดีกว่าที่ว่าเราไปวิ่งหางานทำที่อื่น
เช่นเดียวกับคุณชาคริยาสาวจากภาคกลางที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นราธิวาสเธอกับสามีพลิกฟื้นผืนดินที่ใครๆคิดว่าใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ปลูกมะนาวและเลี้ยงปลานิลจนสามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ
พอเรามาอยู่ตรงนี้ลำบากนี้แล้วเข้าไปปรึกษาศูนย์พัฒนาพิกุลทองก็ได้ศึกษาเรียนรู้จากตรงนั้นจากเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเดี๋ยวนี้พอมาอยู่ตรงนี้ได้ปรับใช้กับส่วนของตัวเองแล้วได้เอามาใช้ในทฤษฎีของความพอเพียงทุกๆอย่างได้เรียนรู้ ก็ได้พระองค์ท่านจริงๆค่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะพระอัจฉริยภาพและพระวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภาพที่เห็นเหล่านี้ไม่มีวันเกิดขึ้นได้จริง เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดนราธิวาสทรงพบว่าราษฎรมีฐานะยากจนเนื่องจากไม่สามารถทำการเกษตรได้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพรุซึ่งเป็นดินเปรี้ยวคุณภาพต่ำไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ ที่ดินจำนวนมากจึงถูกปล่อยทิ้งรกร้างไร้ประโยชน์ เพราะชาวบ้านไม่รู้ว่าจะทำการเกษตรในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดนี้ได้อย่างไร พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้น เพื่อศึกษา ค้นคว้า ทดลอง วิจัย การแก้ปัญหาดินเปรี้ยว และหาทางพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินให้มีคุณภาพดีพอที่จะทำการเกษตรได้ ด้วยวิธีการที่เรียกว่าทฤษฎีแกล้งดิน 3 ปีแห่งความพยายามในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวตามแนวพระราชดำริ และในที่สุดทีมนักวิชาการก็ประสบผลสำเร็จด้วยการใช้ระบบน้ำชลประทานชำระล้างดินเปรี้ยวออกไป ควบคู่กับการใช้หินปูนฝุ่นปรับสภาพดิน และควบคุมระดับน้ำใต้ดินไม่ให้สารไพไรต์สัมผัสกับอากาศที่จะทำให้ดินกลับมาเปรี้ยวอีก ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดจำนวนมาก ประชาชนได้นำองค์ความรู้จากทฤษฎีแกล้งดินมาพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยว จนสามารถนำพื้นที่กลับมาใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าวได้อีกครั้ง ผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้สร้างองค์ความรู้ทางด้านพัฒนาพื้นที่พรุ และแนวทางในการทำเกษตรมากมาย และได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และประชาชนที่สนใจ ด้วยการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรม เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ถึงจำนวน 17 หลักสูตร ตามความต้องการของประชาชน ดังเช่น การฟื้นฟูและอนุรักษ์พื้นที่พรุ การปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดและดินอินทรีย์เพื่อทำการเกษตร การทำประมงและการทำอาชีพเสริมในครัวเรือน เป็นต้น นอกจากนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยังประสบความสำเร็จในการนำปาล์มน้ำมันมาทดลองปลูกในดินเปรี้ยวจัด และได้สร้างโรงงานสกัดและแปรรูปน้ำมันปาล์มขนาดเล็กขึ้น เพื่อนำผลผลิตจากแปลงทดลองมาแปรรูปอย่างครบวงจร รวมทั้งได้ทดลองนำมาใช้กับเครื่องจักรกลทางการเกษตร ปรากฏว่าใช้งานได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันได้ขยายผลสู่ราษฎรในพื้นที่และผู้ที่สนใจทำให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และมีรายได้เพิ่มจากการขายน้ำมันไบโอดีเซลได้เป็นอย่างดี ลุงบุญหายมิน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ จากการตัดสินใจนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เขาเรียนรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปลงมือทำในที่ดินของตนเอง ที่เคยถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปี จนกระทั่งพลิกฟื้นให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เริ่มจากลงมือทำ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และแนะนำปรับสภาพพื้นที่และสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืช จากนั้นจึงเริ่มดำเนินการตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ โดยการขุดสระน้ำ สร้างที่อยู่อาศัย และโรงเรือนสำหรับเลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าว ไม้ผล พืชผัก จากชีวิตติดลบ สู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างครบวงจร ทุกวันนี้นอกจากมีอาหารบริโภคภายในครอบครัวแล้ว ยังสามารถแบ่งปันเพื่อนบ้าน และมีเหลือสำหรับจำหน่ายเป็นรายได้อีกด้วย สวนเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยความสุขของครอบครัวเล็กๆของลุงบุญหายมินที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้จากพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริง
แล้วก็นึกถึงพ่อหลวงด้วย แกบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ดีแล้ว เราไม่ต้องโลภมากลุงไม่หวังเรื่องรวยนะลุงว่าความสุขในใจ วันนี้ไปปลูกพริก2-3 เดือนเก็บพริกไปขายปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยลุงปลูกแตงโมแต่แตงโมลุงได้ขายนะปีที่แล้ว
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกร เรื่องการพัฒนาพื้นที่ ปรับเปลี่ยนผืนดินให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสม ชาวบ้านอยากจะปลูกอะไร อยากจะเลี้ยงอะไร เข้ามาเรียนรู้ มาศึกษา เข้ามาปรึกษาได้หมด
เมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่รู้ที่ว่าศูนย์นี้เขาทำไว้เพื่ออะไรก็เหมือนกับว่านอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่ ก็มีคนเข้ามาปลุกขึ้นมาก็เหมือนกับว่าในหลวงมาปลุกขึ้นมาให้แนะนำให้ทำแบบนั้นแบบนี้
หลังจาก ศูนย์ มาบุกเบิก ครั้งแรกเราก็ได้ทำข้าวได้น้อยๆเพราะว่าดินเปรี้ยวปีแรกเขาหาวิธีแก้โดยเอาหินฝุ่นมาวางแล้วก็ให้ชาวบ้านปลูกก็ได้ผลน้อยๆยังไม่เยอะหลังจากนั้นศูนย์ก็เอามาปั้นคันนาให้แล้วก็ปรับอีกรอบหนึ่งปีแรกก็ได้450กิโล ก็พออยู่ได้ครับ
ลุงมะยี่ดิงแลแรไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินหลายสิบไร่ในวันนี้ จากที่เมื่อก่อนไม่เคยมีที่ดินเป็นของตนเอง เลี้ยงวัวต้องอาศัยที่ของคนอื่น ทุกวันนี้มีที่ดินเพียงพอที่ปลูกพืช เขาเริ่มปลูกฝรั่งขายเป็นรายได้หลัก และพืชผักผลไม้อีกหลายชนิด บนพื้นที่ที่ใครๆก็บอกว่าปลูกไม่ได้หรอก
ชาวบ้านก็บอกว่าปลูกทำไมที่ตรงนี้ที่มันไม่เหมาะกับเขาถ้าอาหารก็ไม่มี ผมบอกว่าไม่เป็นไรเรามีพี่เลี้ยงศูนย์เข้ามาช่วยแนะนำให้ ผมก็ลองปลูกชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ได้ผลตรงนี้แต่เราก็ทำ ด้วยใจรัก เราจะทำอะไรเนี่ยผมว่าจำเป็นเหลือเกินต้องไปศึกษาดูงานไม่งั้นเราไม่มีประสบการณ์เวลาเราไปดูงานเราจะศึกษาถามเจ้าของว่าเขาทำยังไง แรกมันออกมายังไงแล้วก็ประสบความสำเร็จยังไง หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าเป้าหมายที่เราจะเอานี่คือเอายังไงแล้วก็มีกำลังใจทำ
เพราะมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง และยังพาไปดูงานอีกหลายๆแห่งทำให้คุณสุริยาสมาแอ ผู้ใหญ่บ้าน มีความเข้าใจในการประกอบอาชีพ และการร่วมกลุ่มดีขึ้น จึงตัดสินใจยกพื้นที่ว่างหลังบ้าน ให้ชาวบ้านรวมกลุ่มมาปลูกพืชผัก
ตอนนี้ขยายมากทุกบ้านครัวก็มีบ้านก็ไร่หนึ่งสองไร่อะไรนี้กับทุกบ้านเลยเพราะรายได้ดีมากเลยตอนนั้น ส่วนมากชาวบ้านก็ไปมาเลไปทำงานนอกงานเนี่ยตอนนี้ก็สามารถได้ไปไหนแล้วก็ทำงานในหมู่บ้านแล้ววันหนึ่ง400-500แล้วอย่างแตงกวาของพี่สาวผู้ใหญ่วันหนึ่งได้2,000 กว่า 3,000
องค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในศูนย์ศึกษา ความขยัน และการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ทำให้เกษตรกรหลายคนในพื้นที่ดินเปรี้ยวในจังหวัดนราธิวาสลืมตาอ้าปากได้ หลังออกจากงานประจำ คุณอดิศรหลงราม ได้นำความรู้ที่ได้จากศูนย์ศึกษากลับมาพัฒนาที่ดินว่างเปล่า ถึงแม้แรกๆจะปลูกอะไรไม่ขึ้น แต่ด้วยการแนะนำวิธีแก้ปัญหาดินเปรี้ยว และวิธีปรับปรุงบำรุงดินจากศูนย์ศึกษาทำให้พื้นที่ของเขาอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ สวนของเขามีทุกอย่างที่ขายได้ ค่าใช้จ่ายก็น้อย ปัจจุบันมีเงินเก็บหลายแสนบาท
มีประโยชน์เยอะให้ความรู้ เวลามีอบรมที่ในศูนย์ก็เขาจะมาเชิญชาวบ้านไปให้ความรู้ แล้วก็ให้ความรู้ในที่ประชุมและยังพาไปดูงานจากของจริงมา ถ้าคนขยันก็เอามาประยุกต์ใช้ในสวนตัวเองได้ครับ คิดว่ามีประโยชน์เยอะ
ที่จริงชาวบ้านก็ไม่รู้อะไรเลย การปลูกผักการเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้พอดีศูนย์มาอบรมให้เราก็มีความรู้เราก็ได้สอนเพื่อนๆบ้านด้วย มีรายได้เพิ่มเยอะเลย เหลือจากกินแล้วก็ได้ฝากธนาคาร
เกษตรกรสามารถเข้ามาหาความรู้ได้จากศูนย์ได้ทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านปศุสัตว์ ด้านประมงด้านเกษตรทุกๆด้านเลยค่ะแล้วเราได้กลับมา มากกว่าที่เราคิดอะค่ะ
ต้องมีความตั้งใจกันนะผมก็ตั้งใจ ว่าจะทำอะไรให้เสร็จนี่ผมถ้ามีความตั้งใจแล้วก็เราก็ต้องเหมือนกับว่าเรามีความมานะความอดทนอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ทุกวันนี้ภาพพื้นที่ดินเปรี้ยวที่เคยรกร้างว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ กลับกลายเป็นนาข้าวสวนผลไม้ กระจายความเขียวขจีไปทั่วแผ่นดิน สร้างความกินดีอยู่ดีมีความสุขให้กับคนในพื้นที่อย่างมั่นคง
ชีวิตก็ดีขึ้นมีความสุขก็ลูกหลานก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขเพราะว่าได้กินได้อิ่ม ได้ความรู้ ก็ความรู้มาจากไหนความรู้ก็มาจากในหลวง
หลังจากที่เราได้ข้าวมาแล้ว ศูนย์ถามว่าแล้วจะทำอะไรต่อผมว่าตรงนี้ทำอะไรได้อีกเขาบอกว่าถ้าจะทำมีหลายอย่าง แต่ว่า แล้วแต่ชาวบ้านเนี่ยขยันหรือไม่ขยันจะทำหรือไม่ทำ ผมบอกว่าทำทุกอย่างเพราะว่าพวกผมที่นี่ ต้องไปหากินข้างนอก ถ้าทำที่ของตัวเองมันดีกว่า แต่ว่าเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นก็ถ้าจะทำก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลให้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ มาแนะนำเกี่ยวกับปลูกถั่วฝักยาว ที่มันเหมาะกับดินเปรี้ยวก่อน
บางคนก็มาพูดว่าทำแบบนี้เลี้ยงลูกเมียไม่รอด เพราะเขาไม่ได้ทำจริงเขาแค่มาทำเผินๆเอง มาทำครั้งเดียวเขาก็ทิ้งเลยเพราะดินบางแห่งมันปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยถ้าเราท้อก็ ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างต้นทางปัญญา แหล่งเรียนรู้ เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ทั้งด้านการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง เกษตรทฤษฎีใหม่ การแปรรูป รักษาพื้นที่ให้มั่นคง ต่อยอดขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ทั้งหมู่บ้านรอบศูนย์ ศูนย์สาขา และเกษตรกรที่เคยประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ ได้พลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน จนประสบความสำเร็จ มีรายได้ที่มั่นคง มีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง มีความสุขและพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดไป